เรียบร้อย รุ่นรุ่น แต้มที่ห้าครับผม พรานยาจัดให้ครับผม ทั้งผิดทั้งขาด ทั้งลากลูกดอก โอ้ย พานยา
วันนี้ไม่หมาน สวยหน่อย
นอนไม่หลับ พากันลุกมาขยับ โอเคครับผม สองแต้มครับสอง
ๆเรียบครับ
สองแต้มครับ ลงตรงไหนยิงตรงนั้นหนึ่งแต้มที่หนึ่ง แต้มที่สอง ไซส์นี้ก็สองตัวโลครับผม นี่เขาเรียกว่าหมานของแท้ พรานยาจัดให้ครับ แหม จั่ว ดูครับ ผลงานพรานยา สุดยอด แบบนี้มีดับแนวครับ <laughs> ว้าวนี่เพิ่งตีสองครับผม สามพวงแล้ว ตัวเล็กไม่มี มีแต่ตัว บิ๊กบิ๊ก
เพิ่งหัดเพิ่งหัด
เพิ่งหัดวะ คัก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 เดินทางต่อครับผม <laughs> ทำไรหัวหน้า
พักพัก
พักวะ
อืมพักเอาแรง
อ่า
พักเอาแรงเหนื่อยแล้ว
ขณะนี้เวลาตีสาม
สองห้าสิบสี่
ตีสองห้าสิบสี่ ราตรีนี้อีกยาวไกล ดูไซส์ครับผม อือหือ ไซส์แต่ละตัวบิ๊กบิ๊ก
อาศัยลูกฟลุก
อาศัยลูกฟลุก กี่ตัวครับเนี่ย สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบแปดตัวแล้วครับผม พักแป๊บ